สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาประกอบตัวกระบะลอยนะครับของ แอล ซี เจ็ดสิบ นะครับของตัวตัวนี้ นี่ ก็เพราะว่ากระบะเดิมมันก็จะเป็นกระบะ กระบะทึบตรงนี้ก็จะเปิดไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นกระบะที่เราจะประกอบวันนี้ก็จะเปิดได้สามด้านเลยมีนี่ออกนี่ออกนี่ออกออกได้นะครับ ของ KILLERBODY นะครับ KILLERBODY ก็เป็นบริษัทอยู่ในฮ่องกงนะครับ ก็ทำพวกอุปกรณ์ของแต่งของ อาร์ ซี ครับ ก็ ในราคาที่ ย่อมเยานะครับ คุ้มค่า แล้วก็งานดีนะครับ งานของเขาดีมากเลยแพ็กเกจนี่สวยงามนะครับ ยอด เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ มาดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ก็อันดับแรกก็จะเป็นตัว ฝาข้างนะครับ ฝาข้างซ้ายขวาแล้วก็ฝาปิดหลัง แล้วก็ แผ่น แผ่นพื้นกระบะนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ ถ้ามาเทียบกับอันนี้ก็กว้างกว่า ผมว่าประมาณสัก เซนกว่าๆนะครับ อืม กว้างกว่าหน่อยนึง นี่นะฮะ แล้วก็ เป็น ตะแกรงหลังนะครับ มันก็มีเป็นพวกชุดยึดต่างๆ แล้วก็ มีสติกเกอร์ สำหรับติดไฟนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือน็อตนะครับ น็อตที่จะใช้ ก็คือ นี่ขนาด หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง คูณ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดสอง คูณ สี่ หนึ่งจุดสี่ คูณ สี่ สองจุดสาม คูณ ห้า หลักก็คือ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้คือคือ สวยนะครับ นี่เป็นตัว ตัวเปิดกระบะหลังนะครับ มีสี่ตัวก็คือตัวเปิดกระบะรอบๆรอบคันมันนะ สวยงามเหมือนจริงเลยนะครับ ก็คิลเลอร์ก็จะทำงานแบบเนี้ยละเอียดละเอียด เหมือนเหมือนนะครับ อันนี้ก็คือ ที่สำคัญก็คือ เขาแยกน็อตมาให้เนี่ยถือว่า ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาหยิบเวลาประกอบตามคู่มือมันก็จะได้ไปตาม ไปตามคู่มือได้เลย เพราะว่าบางทีแบบว่าบาง สินค้าบาง บางเจ้าเนี่ยก็ให้น็อตมารวมๆกันอย่างที่เราประกอบ ล่าสุดไปเป็นตัวอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว นะฮะก็อย่างนี้ก็จะมีคู่มือมาเรียบร้อย ก็ ใช้นงใช้น็อตมีอะไรบ้างก็มีคีมมีที่คีบนี่เราก็เตรียมมาแล้ว ก็ ใช้นี่ไขควงหนักจิ๋วเลยนะครับแจกแฉก แล้วก็คีมตัดคีมตัด ประมาณนี้เดี๋ยวก็มาประกอบกันนะครับ วันนี้หลังจากตัดออกมาจากตัวแผงมาแล้วนะครับ ก็ เป็นแผงข้าง กระบะข้างสองอัน นี้กระบะหลัง แล้วก็เป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับ แกะออกมาไม่แกะตัดออกมาเรียบร้อย แล้วก็แผ่น พื้นกระบะนะครับ นี้ อ่าเดี๋ยวจะมาประกอบกันก็ไม่น่าจะมีอะไรก็มีแต่ไขน็อตแล้วครับ อันนี้ก็ใส่กระบะฝาหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเปิดได้ประมาณนี้ นี่ นี้ก็งานใช้ตัว ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สองตัวนะครับ ก็ ลื่นดีนะครับน็อตรูเป๊ะมาก เดี๋ยวมาประกอบตัว กระบะข้างๆสองอันต่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสามด้าน นี่ เป็นกระบะแบบนี้นะครับเปิด ปิด เปิดปุ๊บหมดเลย นี่ เดี๋ยวเรามาประกอบต่อนะครับ ไม่ยากนะครับ ไขน็อต อย่างเดียวครับไขน็อตอย่างเดียว ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กระบะลอยเรา นี่ มีรายละเอียดตรงมือมือเปิดเนี่ยแหละครับที่ทีเด็ด นะแต่ว่าข้อ ข้อที่จะต้องใช้ก็คือ เวลา เวลาที่จะ ติดตั้งเนี่ยต้องให้มี คนมาช่วยง้าง ตัวนี้ นะก็เนี่ยเพราะว่ามันง้างออกนี้ เวลาติดตั้งมันมันต้องยิงน็อตอยู่ข้างในนี้สองตัวนะครับ เห็นด้านในสองตัวอันนั้นคนหนึ่งก็ต้องง้างอีกคนหนึ่งก็ต้องไขน็อตนะครับ นี่เราก็เปิดออกมาแล้วปิดแล้วก็ ใส่เข้าไปนี่โอ้โห ละเอียดมากนะครับเหมือนของจริง ข้างหลังก็เป็นเหมือนกัน นี่ ล็อกได้เหมือนกันอันนี้เราจะเปิดละ เปิดกระบะ ปั๊บนี่ เปิดได้นะครับนี้หนึ่งด้าน แล้วก็มาด้านนี้ อันนี้อันนี้ออกแล้ว นี้ โอเค เราก็มา เปิดกระบะ สามด้านนะครับ สวยงาม สมจริง ผมว่าไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้แหละครับ ตัว ตัวที่ เป็นมือจับนี่แหละครับ สวยงาม แล้วก็ตัวนี้ก็ ไฟ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยมันจะมี สติกเกอร์ใสๆนะครับตัวนี้ ปิดอยู่นะครับ เวลาเราจะมาติดตั้งแล้วก็ลอกออกก็จะใสๆนะฮะ แล้วก็ ตัวอื่นก็ไม่มีเลยเดี๋ยวเราลองมา ประกอบใส่กับรถดูนะครับรถมันก็จะเดี๋ยวเราจะมาลองเทียบกระบะเดิมกับกระบะ กระบะที่ติดรถนะครับกับกระบะกระบะที่ประกอบใหม่อันนี้นะครับว่า มันจะ กว้างยาวต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็ดูตรงนี้ นี่ เอาไหนเดีย นี้เดือ ท่านี้ ก็ ตัวกระบะลอยนี่จะกว้างกว่านะครับ อันนี้จะแคบกว่า กระบะของ ที่ติดรถมานี่ใส่วางบนกระบะลอยได้เลยนะครับ ด้านหน้าตะแกรงด้านหน้าก็จะต่างกันอันนี้จะเป็นแบบมีสี่ช่อง อันนี้ก็จะเป็นแบบมีตะแกรงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เรามี option ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวปิดเปิดเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาใส่ อันนี้ได้แล้วก็มาเปิดฝาหลังอันนี้ลงมาได้เหมือนกันแต่ว่าข้างๆเปิดไม่ได้นะครับ เปิดได้แต่ข้างหลัง ก็ นี่ เล็กกว่านิดหน่อยนะครับเล็กกว่านิดหน่อย เดี๋ยวเราลองมามาประกอบใส่รถดูว่าใส่แล้วมันจะเป็นไงบ้าง อ้าวหลังจาก วางบน แชสซีนะครับ ก็ สวยงาม ก็เปลี่ยนอารมณ์นะครับ เปิดได้นะครับนี้ ครับก็สำหรับตัว ไอ้ บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ที่เป็น body แอล ซี เจ็ดสิบ เนี่ยเขาก็ทำ option มาให้เล่นเยอะเลยนะครับ มีทั้งตัวกระบะลอยอย่างที่ให้ดูไปแล้ว แล้วก็ ตัวตัว body เนี่ยมันก็ ตัดไว้เจาะไว้เพื่อที่จะเอาไว้ให้ใส่ option เพิ่มนะครับ ถ้าเป็น body แข็งรุ่นอื่นเนี่ย ของทีมบัฟฟี่เนี่ยมันก็จะ เป็นแต่ body แข็งนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เปิดประตูได้ก็เปิดเป็นเปิดเปิดได้มาจากโรงงานเลย แต่ว่าของ ของตัว KILLERBODY เนี่ยมันก็จะ ตัดไว้ให้ สมมติประตูก็จะมีก็คือไม่ได้ตัดประตูนี่ก็จะเป็นชิ้นของประตูเลย แล้วก็เขาจะขาย option ทำให้ประตูประตูเปิดได้ ตัว ฝากระโปรงก็ ตัดมาเลย แล้วก็ขาย option ทำให้ฝากระโปรงเปิดได้นะครับ ก็ ถือว่าก็เตรียมการมาขายอะไหล่นะครับ แต่ว่าก็จะทำให้รถเราเหมือนจริงได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ของที่เหลือนะครับก็ มีน็อตขนาด หนึ่งจุดสองคูณสี่นี่เหลือหนึ่งตัวไอ้เหลือ เหลืออยู่ห้าตัวนะครับ อันนี้เหลือ สองจุดสามคูณห้าเหลือตัวหนึ่ง อันนี้ก็เหลือหนึ่งตัว อันนี้ก็เหลือหนึ่งตัว ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา ประกอบไปตัวโครงข้างบนให้ดูอีกทีนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่เก้านะครับ ก็ ตัวนี้ก็สรุปว่าประกอบไม่ยากนะครับ อันนี้มีแต่ไขไขไขแต่ว่าอาจจะมียากเรื่องเรื่องน็อตอย่างเดียวนะฮะ ก็ต้องหา ไขควงที่ค่อนข้าง คมหน่อยนะครับ เป็นแฉกให้มันคมมันก็จะได้ทำงานได้ง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับการทำงานกับน็อตเล็กๆนี่ก็คือ แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็ก แม่เหล็ก เนี่ย จำเป็นมากนะครับ เพราะเวลา เราจะแตะเอาน็อตเนี่ยเราก็แตะแล้วก็ เอามาวางไขได้เลย นี่มันจะยากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube ของเรานะครับ RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็พร้อมกับเว็บไซต์ของเรานะครับ RC Scale Thailand เหมือนกันตอนนี้เว็บไซต์ก็กำลัง เอ่อเอาสินค้า ถ่ายจากไอ้เว็บเก่า RC Scale ขับ สิบเอ็ด มาใส่ใน RC Scale Thailand นะครับ ก็จะรูปภาพก็จะสวยขึ้นเว็บไซต์ก็ทันสมัยขึ้น แล้วก็จะมี แปลทยอยแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ จะได้เข้าไปเข้าไป ศึกษาดูได้นะครับในนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดูแล้วเนี่ยมีข้อติชมยังไงก็แจ้งมาได้เลยนะครับ หรือว่าเอ๊ะมันแปลแบบว่าทำแม่งทำแม่งอะไรเงี้ยก็แนะนำมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าก็ ก็แปลเท่าที่เท่าที่มีความรู้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ